ครูบาสวน ชื่อนี้เมื่อเอ่ยกันในถิ่นเหนือ ถือเป็นขั้นเกจิที่ปราบช้างเถื่อนมาไม่ต่ำกว่า 50 เชือก กว่าจะได้เป็นครูบาสุดยอดของหมอช้างขั้นปรมาจารย์นั้น จะต้องผ่านการคล้องช้างมาจนครบ3กระบวนวิธีที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เมื่อช้างป่าลดน้อยลงไปเรื่อยๆ การคล้องช้างด้วยวิธีวังช้างหรือจับพเนียดก็ไม่มีอีกต่อไป โขลงช้างที่พบมักจะเป็นกลุ่มเล็กๆ ไม่คุ้มแรงกับการกั้นคอก หมอช้างในยุคหลังจึงหันมาใช้วิธีโพนช้างที่อาจต้องไล่คล้องจนหน้ามืด ผู้เฒ่าสวนท่านเล่าให้เราฟังว่า เครื่องมือหรืออุปกรณ์คล้องช้างที่จำเป็นจริงๆแล้ว ได้แก่เชือกหนังควายที่ถักร้อยมาเป็นพิเศษ แต่เนื่องจากคนทางนี้ไม่ค่อยมีใครเลี้ยงควายกัน และการนำคุ้นหรือว่าเชือกหนังติดตัวมาด้วยนั้นไม่สะดวก การคล้องช้างที่นี่จึงใช้เชือกบาดแทนเชือกหนัง ซึ่งจะคล้องช้างได้เฉพาะตัวลูกเท่านั้น